อู้ ร้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง มา กินก๋วยเตี๋ยวนำกันพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เข้มข้นเข้มข้น อ่ะ เข้มข้นเข้มข้นนำกันพี่น้อง ทุกคน อู้ อากาศร้อนดีคัก อากาศร้อนดีครับ ไปเอาพระนำเขาเจ้าก็บ่ได้ดอก ตื่นแต่เช้าเช้าพู้น
เจ้าบ่
ว่าเขาเจ้าแจกพระ ตื่นแต่ตีห้าพู้น ไปฮอดวัดหกโมง ต่อคิวต่อหยังคนประมาณแสนกว่าคนนี่ล่ะ
บ่ได้ซ้ำติ
อืม บ่ได้จ้อย ไปสองเที่ยวแล้ว เมียจนสิโตน บ่ได้จักเที่ย
เที่ยแรกคันเราเข้าไปนั่งเราก็สิได้อยู่เนาะ แต่ว่าเรามีธุระเนาะ
อืม
มาจ้าพี่น้องจ๋า อื้อ เหี่ยข้อย ท่าครูเดะเดี๋ยวนี้ ครูว่าสิมาเยี่ยมบ้านเด็กน้อย
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเลยบ่เฮ็ดแนวกิน
อืม
เฮ็ดแล้วมื้อเช้านี้ ป่นเห็ดเนเน่ไปเก็บมานั่นล่ะพี่น้อง
เสียงน้ำบ่
อืม
อักอัก
บ่ได้กินดอก อืดพอดี แล่นหน้าแล่นหลังอยู่เมียข้อย
มื้อคืนนี้เราเปิดน้ำฮอดจักทุ่มบุ
หือ
เปิดน้ำ
เปิดน้ำให้หยัง
เปิดน้ำลุงใดมาเบิ่งไก่ลุงใดว่าเด็กน้อยมื้อนี้เสียบน้ำไว้เดะน่ะซั้น เปิดให้เนเน่อาบ
แม่เจ้าเปิดเจ้าบ่ปิด ยิ้มให้กันไว้ กำลังใจที่ดีก็คือรอยยิ้ม เป็นผัวเป็นเมียกันต้องให้กำลังใจกัน ยิ้มให้ลูก ยิ้มให้เมีย ลูกนอน เมียก็ยิ้มให้ผัว ให้กำลังใจคนที่อดทนกับเรา คนที่หาข้าวหาน้ำ เมียก็ยิ้มให้ผัวคนที่หาเลี้ยง คนที่หาเงินให้ใช้
อืม ร้อน
ต่างคนต่างมีความรับผิดชอบ ให้กำลังใจกันมากมาก บ่แม่นกลับบ้านมาหน้าบูดใส่กันเดะ โอ๊ย ผู้ใดล่ะอยากสิอยากอยู่นำ
อยาก <chuckles>
ช่วงนี้ก็ท่างานอยู่พี่น้อง
อืม
ท่างานอยู่
ร้อน ท่างานแหล้ว จักสิไปเฮ็ดหยังแหล้วเนาะพี่น้อง อยู่
อีกบ่โดนดอก เพิ่นว่ามื้อใด สั่งของอยู่บ่
จักได้ยินลุงใดว่าซั้น ลุงใดไปหมดคนหลายเขาเลยขึ้นมา
ลูกน้องเพิ่นหลายติ
อืม แปดเก้าคนพู้นเลาว่า
หางานสร้างดิบบ่
อืม
อ้อมรั้วบ่
อืม ไปอ้อมรั้ว
อืม ไปเฮ็ดนำช่างดิดดีกว่าข้อยไปเฮ็ดนำช่างดิดซะกวนเสากวนหยังให้เพิ่นนะ
ฟังหัวมาสิ
หึเทิงรั้วหรืออ้อมนา
จักร้อยกว่าต้นว่าซั้น
เอาร้อยกว่าต้นก็อ้อมนานั่นแหล้วเทปูนฝังปูนเสาปูน
อืม
เออคือจั่งอยู่เนี่ยเห็นบ่เขาเจ้าอ้อมนาถ้าร้อยกว่าต้นอ้อมนาอ้อมที่ลวดหนามแหมแม่
อืม
เดี๋ยวต้องเทปืนต้องเทต้องเทเสาหรือเพิ่นเทบ่บุ
เฮ็ดว่าเพิ่นว่าเพิ่นสั่งปูนอยู่
ติ
เขาสั่งปูนอยู่ สั่งของ
กวนทรงกวนเสาไว้เพิ่นแต่ว่าร้อนเด้อนายเด้อ
อือ อดเอา เอาร่มเด้ไปกาง
อืม
เหี่ยข้อยย้อยลงถ้วยก๋วยเตี๋ยว
เบิ่งโลดขนาดนั่งกินในร่ม
มันเอา ซุมไปนั่ง ตากแดดแมบแมบอยู่นั่น เอ้ย
อืด
เลาให้เส้นหลายโพด
บ่ย้านบ่อิ่ม
อืม
ข้อยกลับมาจากพระเว้ยจะกลับมาจากวัดข้อยมากินตำแจ่วเห็ดแพรวา
แซ่บบ่
หิวข้าวอืมอืม
แซ่บเด้อพี่น้องแจ่วเห็ด
แต่ว่าใส่กระปุก
อืม ใส่ตู้เย็นไว้
ไว้ฮะข้อยหิวข้าวข้อยบ่ได้กินข้าวอะ
เอาไว้ท่าจ้ำยามหิว
หิวฮอดข้าวหิวฮอดน้ำเนาะน้ำเขาเจ้าก็ขายอยู่แล้ววะ
ย้านแตกแถวติ
อืม ย้านเปลืองเงิน เมียเงินไปร้อยกว่าบาทร้อยสี่สิบ
ร้อนร้อน
คืนมาให้เมียคือเก่า ฮ้อน บาด
โอ้ย ข้อยบ่ไหวแล้วพี่น้อง ข้อยไปก่อน
พู้นน่ะ
เหงื่อเดะนี่
เมียข้อยหน้างามงาม โพกแป้งว่าซั้นแหม นะแม่
อืม โอบเอา โอบ โอบ อั่น ครีมกันแดดเอา
หน้าข้อยเริ่มขาวแล้วแม่ เห็นบ่ ฮะแม่
อืม มันนั้นยังแหล่อยู่
บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลาย
ยามมีก็เฮ็ดล่ะเนาะพี่น้อง ยามบ่มีก็พัก
แต่น้อยอยากไปเฮ็ดงานเด้อ
มันบ่ได้มีตลอด
อืม เสร็จก็ต้องรอแหม รองานใหม่แหม
รอหาใหม่
บ่แม่นว่าบ่ขี้คร้านไป ขี้คร้านไปเด้อ อยากไปเฮ็ดงานอยู่
เชื่อบ่ว่าไปเฮ็ดงานก่อสร้าง เดือนเกือบสองเดือนเต็มเต็ม ผัวข้อยบ่หยุดเลย หยุดตั้งแต่ช่วงแม่ อือ แม่ตายส่ำนั้น
ดู๋พร้อม
อือ นอกนั้นผัวข้อยบ่หยุดเลย
หยุดเฮ็ดหยัง ไปก็ได้เงินแหม
คิด คิดเห็นยามเจ้าของบ่มีเงิน
อืม มื้อมื้อเราต้องมีรายได้เข้าบ้านเดะ ลูกเราต้องกินซุมื้อแหมพี่น้อง ขนมหมดมื้อ เอาอย่างต่ำเด็ก เด็กน้อยก็เหยียบร้อยแล้วเนาะ ตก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 
โอ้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 ขึ้นไปขึ้นไป
ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ ลูกอยากนั่นอยากนี่ ลูกไปตลาดจั่งซี้ ไปตลาดนัดในบ้านจั่งซี้ ไปร้านค้าจั่งซี้ อยากกินนั่นกินนี่ ธรรมดาล่ะ เด็กน้อย อยากกินไอตอกไอติม อยากซื้อของเล่นจั่งซี้ บ่มีอายเขาเจ้าเดะ บ่ได้อายดอก มันทรมานจิตใจเรา ทรมานจิตใจความเป็นพ่อเป็นแม่แหมเห็นแล้ว เห็นลูกไห้แล้วบ่มีปัญญาซื้อให้จั่งซี้ คือจั่งเรา ตอนเราเป็นเด็กน้อยนั่นล่ะ เห็นหมู่มีก็อยากมีนำหมู่จั่งซี้แหม ตาน้อยก็เลยชดเชยปมด้อยของเจ้าของ อยากให้ลูกได้ อยากให้ลูกมีคือจั่งหมู่ บางสิ่งที่จำเป็นไม่ใช่ให้ฟุ่มเฟือยนะ อยู่ในขอบเขต บ่แม่นตะบี้ตะบันซื้อให้ อันใดมีสาระตาน้อยก็ซื้อให้ เล่นเพื่อเสริมพัฒนาการ โดนโดนจั่งพาไปตลาดนัด ไปตลาดนัดมื้อวานนี้ได้โน้ตบุ๊กมาเครื่อง เพิ่นอยากได้ พ่อหนูอยากได้ไปทำงานกับพ่อ เพิ่นก็กดติ๊งดองติ๊งดองเพิ่นนั่นล่ะ สวัสดีครับ ไปก่อน ฮ้อน